พื้นที่ภาคใต้นะคะ ด้วยความที่เชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์และวัคซีนยังไม่สามารถตอบสนองได้นะคะ นี่เป็นข้อกังวลที่ทำให้หน่วยงานความมั่นคงต้องยกระดับความเข้มข้นในการลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อที่จะป้องกันและสกัดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมาพร้อมกับผู้ที่ลักลอบเข้าประเทศผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่คาดว่าในช่วงเทศกาลฮารีรายอค่ะจะมีคนที่ลักลอบเข้าประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการกักตัว สิบสี่ วันค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดสตูลออกลาดตระเวนทางทะเลโดยเฉพาะรอยต่อชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อป้องกันการลักลอบเดินทางเข้าประเทศผิดกฎหมายและไม่ผ่านการตรวจคัดกรองโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยต้องเพิ่มความเข้มข้นและความถี่มากขึ้นตามแผนสกัดกั้นตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังแพร่กระจายอยู่ในมาเลเซียซึ่งวัคซีนไม่สามารถป้องกันได้ ขณะที่แนวพรมแดนทางบกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าจัดชุดจรยุทธ์เข้าซุ่มตรวจตราและนอนพักตามช่องทางที่มักใช้ลักลอบเดินทางเข้ามา พร้อมกันนี้ยังบูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ให้แจ้งเบาะแสผู้ที่ลักลอบเข้าพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบื้องต้นคาดว่าในวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้อาจมีผู้ลักลอบเดินทางเข้าประเทศเนื่องจากตรงกับช่วงฮารีรายอค่ะ
แล้วนะว่าในช่วง วันอาลีรายอนะชาวบ้านเนี่ย ที่จะกลับบ้านมานะประกอบพิธีทางศาสนานะถ้าเข้ามาแล้ว นะเมื่อเข้ามาโดนกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย นะก็จะไม่ได้ร่วมพิธีพิธีกับทางญาติญาตินะก็มีโอกาสที่ว่านะชาวบ้านเข้ามาแล้วก็จะเล็ดลอดหลบหนี นะเข้าไป แพร่เชื้อด้านในได้นะเรา
เช่นเดียวกับจังหวัดสงขลานายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้กำลังตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียโดยเฉพาะอำเภอสะเดาและสะบ้าย้อยที่มักใช้เป็นเส้นทางธรรมชาติลักลอบเข้าประเทศผิดกฎหมายค่ะ